สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sawitri Daengchai นักศึกษาพยาบาลศาสตร์จากวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาชั้นปีที่ 4 ค่ะผู้ป่วยนะคะ นายอันนบขุนทศค่ะ อายุ 30 ปี HN 6205450 ค่ะ อาการสำคัญที่มาโรงพยาบาลนะคะ มีแผลฉีกขาดบริเวณเข่าซ้าย 90 นาทีก่อนมาโรงพยาบาลค่ะ ประวัติปัจจุบันนะคะ 90 นาทีก่อนมาโรงพยาบาล ขับรถจักรยานยนต์กับรถแล้วล้มค่ะ ล้มเองไม่มีคู่กรณีนะคะ ขณะที่ขับใส่หมวกกันน็อกค่ะ ศีรษะไม่กระแทกพื้นนะคะ รู้สึกตัวดี ไม่สลบค่ะมีแผลฉีกขาดที่บริเวณเข่าซ้าย แล้วก็มีแผลถลอกที่บริเวณแขนด้านซ้ายค่ะมีอาการปวดมาก แล้วก็มีเลือดออกมากนะคะขยับแขนขาได้ปกติค่ะแล้วก็การห้ามเลือดนะคะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นผู้ป่วยนะคะ ก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าค่ะพันมาแล้วก็มีพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ประวัติการเจ็บป่วยในอดีตนะคะ ปฏิเสธการมีโรคประจำตัว ปฏิเสธการแพ้ยา แพ้อาหาร แพ้ยาทาทุกชนิด มีประวัติสูบบุหรี่ดื่มสุรานาน 12 ปี สูบบุหรี่วันละ 1 ซอง ดื่มสุราทุกวันศุกร์ประมาณ 1 ขวดเล็กหรือ 330 ซีซี มีประวัติเคยได้รับวัคซีนบาดทะยักแต่ไม่ครบ 3 เข็ม นานเกิน 10 ปี ประวัติการเจ็บป่วยครอบครัว อยู่ด้วยกัน 4 คนมารดามีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวาน บิดามีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูง พี่สาวเป็นโรคความดันโลหิตสูง รักษารับยาต่อเนื่องที่โรงพยาบาลองครักษ์ทุก 3 เดือน บุคคลในครอบครัวปฏิเสธการมีโรคประจำตัวและโรคติดต่อร้ายแรงค่ะ
ร่างกายนะคะ Thai male 30 years old ค่ะ Good conscious, good orientation to time, to person, to place ค่ะ Laceration wound at left knee near joint and abrasion wound at left forearm. Active breath, no foreign body ค่ะ Vital sign นะคะ temp 36.7 องศาเซลเซียส no fever ค่ะ Pulse นะคะ 96 ครั้งต่อนาที regular ค่ะ RR นะคะ 22 ครั้งต่อนาที regular no dyspnea ค่ะ BP 116 ครั้ง 90 มิลลิเมตรประหลอด normal no hypertension ค่ะ SpO2 98% normal ค่ะ Glasgow Coma Score นะคะ E4 V5 M6 ค่ะ Motor Power เกรด 5 ค่ะ Pupil นะคะ 2 มิลลิเมตร Left to right both eye ค่ะ ลักษณะของแผลนะคะOpen wound ชนิด laceration wound at left knee near joint ค่ะ ก็คือมีแผลฉีกขาดที่บริเวณเข่าซ้ายใกล้ข้อนะคะ ขนาดนะคะ1คูณ6คูณ1เซนติเมตรค่ะ ลักษณะนะคะเป็นแผลสดค่ะ ลักษณะขอบแผลเป็นแผลรุ่งริ่ง แผลไม่เรียบค่ะ บาดแผลนะคะ ขอบแผลไม่ซีดค่ะ ไม่มีสิ่งแปลกปลอมในแผลค่ะ แล้วก็มีเลือดไหลออกมากค่ะ แล้วก็มี abrasion wound at left forearm ค่ะ ก็คือมีแผลถลอกที่บริเวณแขนด้านนอกแขนซ้ายค่ะ ลักษณะเป็นแผลสดนะคะ แล้วก็ไม่มีสิ่งแปลกปลอม มีเลือดซึมออกเล็กน้อยค่ะ การวินิจฉัยนะคะ Open wound laceration wound at left knee near joint and abrasion wound at left forearm size 1 คูณ 6 คูณ 1 เซนติเมตรค่ะ การรักษานะคะ วัตถุประสงค์ค่ะ เพื่อห้ามเลือดค่ะ แล้วก็เพื่อซ่อมแซมส่วนที่บาดเจ็บค่ะ ลดอาการปวดและการติดเชื้อ ลดรอยแผลเป็นที่เกิดจากแผลนั้นๆค่ะ แล้วก็เพิ่มการหายของแผล แล้วก็ให้ผู้ป่วยนะคะเซ็นใบยินยอมในการเย็บแผลค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการประเมินบาดแผลค่ะ หรือว่าการทำ dressing แผลค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะดูเซตนะคะ หยิบเซต dressing ค่ะ แล้วก็ดูวัน expire หรือว่าวันหมดอายุนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเปิดเซตนะคะ แบบ aseptic technique ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะหยิบอุปกรณ์เคลื่อนอุปกรณ์นะคะ เพื่อสะดวกในการทำแผลค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาล้างมือ 7 ขั้นตอนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ถุงมือค่ะ เป็นถุงมือสะอาดนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเทน้ำยานะคะ normal saline นะคะ Povidone scrub นะคะ Povidone solution ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะหยิบอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี tooth forceps แล้วก็ non tooth forceps ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะใช้ normal saline นะคะ เช็ดที่บริเวณบาดแผลค่ะ ค่ะก็จะใช้ Povidine scrub นะคะ เช็ดทำความสะอาดบาดแผลนะคะ เพื่อกำจัดสิ่งสกปรก เช่นดินแล้วก็ทรายที่ติดมากับแผลค่ะ ค่ะ แล้วก็จะใช้ normal saline อีกก้อนนะคะ เพื่อทำความสะอาดอีกรอบค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ จะใช้ Povidine solution ค่ะ ทำความสะอาดแผลนะคะ โดยเช็ด ห่างจากแผลประมาณ 2 นิ้วค่ะ เช็ดเป็นวงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใช้ก๊อซนะคะ ปราศจากเชื้อค่ะ ปิดแผลนะคะ ค่ะ แล้วก็จะบอกผู้ป่วยนะคะ ให้รอสักครู่เพื่อไปเตรียมเซตเย็บแผลค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ การเย็บแผลค่ะ การเปิดเซต suture นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะล้างมือ 7 ขั้นตอนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเปิดเซต suture ค่ะ การเย็บนะคะ ก็จะเป็นการเย็บแบบ Simple Suture ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก่อนเปิดเซตนะคะ เราก็จะดู วัน expire ค่ะ เราจะเปิดเซตแบบ Aseptic Technique นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ จะมาจัดวางนะคะ อุปกรณ์ค่ะ เพื่อง่ายต่อการหยิบจับนะคะ โดยป้องกันไม่ให้มีการ contaminate ในเซตค่ะ เทน้ำยานะคะ normal saline ค่ะ โพวิดีนค่ะ แอลกอฮอล์ 70% ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมา เติมก๊อซนะคะ แล้วก็เติมสำลีค่ะ ให้เพียงพอต่อขนาดของแผลของคนไข้นะคะ แล้วก็จะฉีกอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี เข็มเบอร์ 24 หรือ 25 ค่ะ เข็มเบอร์ 18 นะคะ ในการดอยาค่ะ แล้วก็ syringe นะคะ syringe 5 cc นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่ถุงมือค่ะ ใส่ถุงมือนะคะ แบบ aseptic technique ค่ะ
ค่ะหลังจากใส่ถุงมือเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะ สามารถหยิบจับอุปกรณ์ในเซตได้นะคะ แล้วก็จะ วางหรือว่าเรียงอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็จะมี needle holder ค่ะกรรไกรตัดไหม tooth forceps แล้วก็ non tooth forceps นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็จะทำการเตรียมยาชาค่ะ ก็จะมี syringe นะคะ 5 cc แล้วก็เข็มเบอร์ 18 เพื่อดอยา แล้วก็เข็มเบอร์ 24 ในการฉีดยาค่ะ การเตรียมยาชานะคะ แล้วก็จะมีผู้ช่วยในการเสิร์ฟยาชาค่ะ ยาชาที่ใช้นะคะก็จะเป็น 2% Xylocaine with adrenaline นะคะ แล้วก็จะดอยามา 5 cc นะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนหัวเข็มค่ะ ค่ะ หลังจากเตรียมยาชาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดแผลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะใช้สำลีนะคะที่ ชุบแอลกอฮอล์ 70% นะคะ ในการ เช็ดบริเวณรอบนอกแผลค่ะ วนเป็นก้นหอยออกไปนะคะ เพื่อทำการฆ่าเชื้อบริเวณนอกแผลค่ะ แล้วก็ normal saline นะคะ เช็ดในแผลค่ะ วนออกเป็นก้นหอยนะคะ ประมาณ 2 นิ้วค่ะ แล้วก็โพวิดีนนะคะ เช็ดในแผลค่ะ วนออกเป็นก้นหอยนะคะ ค่ะ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปูผ้าเจาะกลางค่ะ ปูผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางนะคะ ค่ะหลังจากปูผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นการฉีดยาชาค่ะ ก่อนฉีดยาชานะคะ เราก็จะถามผู้ป่วยก่อนนะคะ ว่าผู้ป่วยมีอาการแพ้ยา แพ้อาหาร หรือว่าแพ้ยาชาไหมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ จะฉีดยาชานะคะ โดยการฉีดไปครั้งเดียวค่ะ แล้วก็วนเป็นก้นหอยนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะดอดูก่อนนะคะว่าปลายเข็มอยู่ในหลอดเลือดไหมนะคะ ถ้าไม่มีนะคะก็สามารถฉีดได้ค่ะ โดยจะค่อยๆฉีดนะคะ แล้วก็ จะวนเป็นก้นจะวนเป็นรูปใบพัดค่ะ โดยจะแทงเข็มครั้งเดียวนะคะ ขณะที่ฉีดนะคะเราก็ จะดูสีหน้าคนไข้ค่ะ ว่าผู้ป่วยมีอาการกระสับกระส่ายไหมนะคะ ค่ะหลังฉีดยาชาเสร็จแล้วนะคะ รอประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แล้วก็จะใช้ tooth forceps ค่ะสัมผัสที่บริเวณแผลหรือว่าที่ฉีดยาชานะคะ แล้วก็ถามคนไข้ค่ะว่า มีอาการชาหรือยังนะคะ ถ้าผู้ป่วยมีอาการชาแล้วก็สามารถเย็บแผลได้ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ จะทำการเย็บนะคะ โดย จะใช้ needle holder นะคะ จับที่ปลายเข็มค่ะ แล้วก็ใช้ tooth forceps ในการช่วยจับเข็มนะคะ โดยเรานะคะจะไม่ใช้มือในการจับเข็มค่ะ เข็มที่ใช้นะคะก็จะเป็นเข็ม cutting เบอร์ 4 ค่ะ ค่ะ แล้วก็ด้ายที่ใช้นะคะก็จะเป็น ด้ายไนลอนหรือว่าไหมไนลอนนะคะ เบอร์ 50 ค่ะ ต่อมานะคะก็จะทำการสนไหมนะคะ โดยเราอาจจะ ใช้ไหมนะคะ สนที่ สอดเข้าทาง needle holder นะคะ แล้วก็ก้นเข็มค่ะ จับปลายด้ายหรือว่าปลายไหมนะคะ ให้อยู่ประมาณ 1 คืบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการปักเข็มนะคะ ปักนะคะ 90 องศาค่ะ จากต้นแผลนะคะ ไปโผล่อีกด้านหนึ่งของแผลค่ะ ค่ะ แล้วก็จะ เก็บเข็มไว้นะคะ แล้วก็จะ ใช้ needle holder นะคะ ในการ พันด้ายค่ะ พัน 2-3 รอบนะคะ ให้ผูก แล้วก็ผูกเป็นเงื่อนตายค่ะ โดยการพันเข้าแล้วก็พันออกนะคะ 2-3 ครั้งค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัดด้ายนะคะให้อยู่ 0.5 ถึง 1 เซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็จะเย็บ stitch ที่ 2 นะคะ ต่อจาก stitch ที่ 1 ค่ะ โดยห่างกัน 0.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็จะจับไหมแล้วก็ส่วนไหมแบบเดิมค่ะ ทำแบบเดิมนะคะ ให้ครบ 12 stitch ค่ะ
ค่ะ stitch ที่ 2 นะคะ ก็จะห่าง stitch แรกค่ะ 0.5 เซนติเมตรนะคะ โดยปัก 90 องศาเช่นเดิมค่ะ ค่ะ แล้วก็จะทำการผูกปมนะคะ แล้วก็จะตัดไหมค่ะให้ห่าง 0.5 ถึง 1 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะเย็บ stitch ที่ 3 นะคะ ก็จะทำการเย็บต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนครบ 12 stitch นะคะ ค่ะหลังจากเย็บครบ 12 stitch เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เก็บเข็มนะคะ วางไว้ที่ถาดนะคะ แล้วก็ จะใช้ tooth forceps นะคะ คีบ normal saline นะคะ เช็ดที่บริเวณแผลค่ะ ค่ะขณะที่เช็ดนะคะ เราก็จะ สำรวจดูนะคะว่าแผลมี บีดหรือว่ามีเลือดซึมออกไหมนะคะ แล้วก็จะทาเบตาดีนนะคะ ที่แผลอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะแล้วก็จะดูนะคะว่าแผลชิดติดกันดีไหมนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการ ปิดผ้าก๊อซค่ะ เป็นผ้าก๊อซปราศจากเชื้อนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้พลาสเตอร์ค่ะ ปิดแผลค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทำแผลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะบอกผู้ป่วยค่ะว่าตอนนี้นะคะทำแผลเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการเก็บอุปกรณ์ค่ะ โดยให้ผู้ป่วยรอสักครู่นะคะ ค่ะผ้าสี่เหลี่ยม เจาะกลางนะคะ แล้วก็ ผ้าห่อเซตค่ะ แล้วก็จะ เก็บผ้านะคะไว้ที่ถังผ้าติดเชื้อค่ะ ค่ะก็ เซตที่เหลือนะคะ อาจจะทิ้งหรือว่าเอาไป รีไซเคิลต่อไปได้ค่ะ ค่ะแล้วก็ อุปกรณ์ที่มี ของคมนะคะแล้วก็จะเก็บไว้ที่ถัง ฆ่าเชื้อค่ะแล้วก็เก็บผ้านะคะ ค่ะพวกเข็มฉีดยานะคะแล้วก็จะ แยกหัวเข็มแล้วก็ไซริงค่ะทิ้งที่ถังขยะติดเชื้อค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการถอดถุงมือค่ะ ค่ะทิ้งที่ถังขยะติดเชื้อนะคะแล้วก็มาล้างมือค่ะ7ขั้นตอนนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเสร็จแล้วเราก็จะไปให้คำแนะนำผู้ป่วยค่ะค่ะคำแนะนำนะคะยาแล้วก็ผลข้างเคียงของยานะคะยาที่1นะคะให้พาราเซตามอล500 มิลลิกรัม2 tab oral PRN ทุก6ชั่วโมง for pain for fever ค่ะผลข้างเคียงของยานะคะก็ผู้ป่วยอาจจะมีอาการท้องเสียมีเหงื่อออกมากผิดปกติมีอาการเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนค่ะแล้วก็ให้รับประทานยานะคะติดต่อ ห้ามรับประทานยาติดต่อกันเกิน5วันค่ะให้ยากลับบ้านนะคะ20เม็ดค่ะ ค่ะแล้วก็ยาที่2นะคะไดคอกซาซิลินค่ะ500มิลลิกรัม1คูณ4 AC ให้ทั้งหมด3 day นะคะเพื่อเป็นยาป้องกันการติดเชื้อค่ะก็คือให้ผู้ป่วยรับประทานก่อนอาหาร30ถึง1ชั่วโมงนะคะ ผลข้างเคียงของยานะคะผู้ป่วยก็อาจจะมีไข้สูงคลื่นไส้อาเจียนอาจจะมีอาการไม่สบายท้องท้องเสียมีอาการปวดข้อปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะก็คือการพยาบาลก็จะให้รับประทานนะคะก่อนอาหาร30นาทีถึง1ชั่วโมงค่ะแล้วก็ให้รับประทานติดต่อกันต่อเนื่อง3วันค่ะเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะแล้วก็จะเป็นเตตานัสท็อกซอยนะคะก็คือยาวัคซีนป้องกันบาดทะยักค่ะก็จะ ให้ขนาดนะคะ 0.5 มิลลิกรัมฉีดที่ IM หรือที่บริเวณต้นแขนข้างซ้าย หรือว่าตรงที่ตรงตำแหน่ง deltoid muscle ค่ะ ค่ะก็จะเป็นยานะคะยาวัคซีนป้องกันบาดทะยักค่ะเข็มแรกก็จะ ฉีดวันที่ผู้ป่วยมาเย็บแผลนะคะแล้วก็จะนัดอีก1เดือนถัดไปแล้วก็อีก6เดือนถัดไปค่ะก็คือเข็มแรกวันที่7ตุลาคมเข็มที่2วันที่7พฤศจิกายนเข็มที่3นะคะก็จะเป็นวันที่7พฤษภาคมพ.ศ.
2565 ค่ะ ค่ะ การดูแลแผลนะคะแล้วก็จะให้ผู้ป่วยนะคะ แนะนำให้ผู้ป่วยนัดล้างแผลทุกวันจนถึงวันที่ตัดไหมนะคะ เพื่อส่งเสริมการหายของแผลนะคะ เพื่อดูว่าผู้ป่วยนะคะ มีการติดเชื้อที่แผลไหมนะคะ แล้วก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยนะคะให้ดูแลแผลให้แห้งอยู่ตลอดเวลาห้ามโดนน้ำอย่างน้อย 24 ชั่วโมงค่ะ เพราะถ้าแผลโดนน้ำอาจจะทำให้แผลเปื่อยแล้วก็เกิดการอักเสบได้ค่ะแล้วก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยนะคะ ห้ามเปลี่ยนผ้าพันแผลหรือว่าผ้าปิดแผลเองค่ะ แนะนำให้มาเปลี่ยนถ้ามีการปนเปื้อนถ้ามีการเปื้อนหรือว่ามีผ้าพันแผลเปียกให้มาเปลี่ยนที่โรงพยาบาลหรือว่าอนามัยใกล้บ้านค่ะ ค่ะ อาหารที่แนะนำนะคะ ก็จะให้ผู้ป่วยรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ครบ 5 หมู่ แล้วก็จะรับประทานโปรตีน เนื้อสัตว์นะคะ นม ถั่ว เป็นต้นนะคะ แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ เช่นตับ ไข่นะคะ ไข่แดง แล้วก็ผักใบเขียวต่างๆ ค่ะ แล้วก็อาหารที่มีวิตามินสูงนะคะ ก็จะมีผักใบเขียว มะเขือเทศ มะขามป้อม ส้มฝรั่ง แล้วก็มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ให้ผู้ป่วยนะคะ ดื่มน้ำมากๆ ค่ะ อาการที่ผิดปกติที่ผู้ป่วยควรมาโรงพยาบาลนะคะ ก็เช่นมีอาการไข้สูง แล้วก็มีอาการปวดที่บริเวณแผลมากกว่าปกติค่ะ แผลมีอาการบวมแดงนะคะ แล้วก็อาจจะมีหนองไหลออกมาจากแผลค่ะ แล้วก็อาจจะมีแผลปริหรือว่าแผลฉีกขาด ก็ให้แนะนำมาที่โรงพยาบาลหรือไปที่อนามัยใกล้บ้านทันทีค่ะ วันนัดติดตามผลนะคะ แล้วก็จะนัดผู้ป่วยนะคะ ล้างแผลทุกวันจนถึงวันตัดไหมก็คือเป็นเวลา 14 วันค่ะจะตัดไหมนะคะ วันที่ 21 ตุลาคม 2564 ค่ะ แล้วก็นัดผู้ป่วยนะคะ รับวัคซีนบาดทะยักวันแรกแล้วก็ 1 เดือน แล้วก็ 6 เดือนถัดไปค่ะ ก็คือนัด 3 ทั้งหมด 3 ครั้ง 3 เข็มนะคะ วันแรกก็คือวันที่ 7 ตุลาคม 2564 ครั้งที่ 2 นะคะ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ครั้งที่ 3 เข็มที่ 3 นะคะ วันที่ 7 พฤษภาคม 2565 ค่ะ